อีกสองเรื่องนะ เรื่องถัดไปเนี่ยก็คือเรื่องของปูตินจะสรุปสั้นๆนะก่อนเข้ารายการเนี่ยผมฟังการวิเคราะห์ของอดีตรัฐมนตรีกลาโหม แล้วก็น่าจะเป็น ซี ไอ เอ ด้วย เขามานั่งวิเคราะห์สงคราม ที่ยูเครนเนี่ยมันเข้าวันที่ร้อยแล้วเนี่ยนะ บ้านเราก็เป็นวันที่ร้อยหนึ่งแล้ว สู้กันมาร้อยวันนะ เขาก็สรุปกันว่าปูตินล้มเหลวนะในแผนเดิมที่ตั้งแต่รุกเข้าไปรุกยูเครน โดยหวังว่าจะเข้าไปแล้วก็นะยึดครองประเทศเอาทหารไปคุมเกมไว้ แล้วก็บีบให้เซเลนสกี้หนีออกไปถ้ามันหัวหดออกไปปุ๊บก็จะได้ตั้งรัฐบาลที่ นะ เป็นเป็นพับเป็ดนะ เป็นหุ่นเชิดของทางปูติน แต่ทำไม่สำเร็จนะโดนรุกกลับแล้วก็ที่สุดแล้วนะยืดเยื้อเสียหายหนัก นายพลตายไปไม่รู้เท่าไหร่รถถังนะ ระเบิดหลาย เสียหายเยอะและแต่ละรถถังแต่ละอันไม่ใช่ของเล่นนะ มันเงินทองมหาศาลที่ไปตรงนั้นจะมาสร้างเพิ่มก็ไม่ใช่ง่าย แล้วโดนนะแซงชั่นทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยหนักมากอะ การที่ต่างประเทศนะ ไม่ยอมให้มีการแลกเปลี่ยนเงินตราหรือค้าขายหรือไปลงทุนกับต่างประเทศ สกุลเงินหลักๆเนี่ย นี่เสียหายหนัก แม้ว่าจะได้มาจากส่วนต่างของน้ำมันที่มันราคาแพงขึ้น นะครับแต่วันนี้ ผลเสียคือประเทศที่ใหญ่ๆที่มีเงินมีทองเนี่ยเขาเริ่มที่จะ ซึ่งมายุโรปนี่มันขายง่ายดำเนินการง่ายนะแต่ที่ต้องไปแอฟริกานี่มีค่าดำเนินการมีอะไรอีกนะเสียเวลา นะครับเขาก็จะเรียกว่าเนี่ยเมื่อวันก่อนเนี่ย ก็บอกว่าถึงปลายปีเนี่ยสองในสามของน้ำมันที่นะสั่งมาจาก รัสเซียเนี่ย จะหายไปเลยคือเราก็ไม่ซื้อแล้วไปเอาที่อื่นแล้ววันนี้การเตรียมการอเมริกาเนี่ยวันนี้ก็จำเป็นต้องไปพูดกับซาอุดิอาระเบียแม้ว่านะเจ้าชายเขาเนี่ย นะครับจะมีคดีความเรื่องละเมิดสิทธิมนุษยชนไปฆ่า นะไปฆ่าผู้สื่อข่าวในสถานทูตที่ตุรกี ก็จำเป็นต้องนะเอาก็เตือนเตือนปากก็ว่าไปแต่ว่าในเรื่องนี้ต้องมาช่วยกัน นะจริงๆซาอุก็ดีใจอยู่แล้วนะนะครับผลิตใหญ่เลยแล้วก็เนี่ยมาป้อนทางตะวันตกหลายประเทศนะคูเวตกาตาร์แถวนั้นนะก็น่าจะนำมาช่วยกันอเมริกาแคนาดาขายน้ำมันอย่างสบายเลย วันนี้นะหลังจากที่บริษัทยานะ เนี่ยสงครามครั้งนี้นะตั้งแต่โควิดมาเนี่ย ประเทศอเมริกาเนี่ยมหาเศรษฐีระดับคุมนะ คุมอิทธิพลเนี่ย เริ่มต้นบริษัทยารวยมหาศาล กินทั้งชาติไม่หมด จากนั้นนะครับ เกิดสงครามยูเครนเนี่ย บริษัทผลิตอาวุธวันนี้ได้ขายผลิตจะไม่ทันเอาในช่วงสิบปีข้างหน้าเนี่ย ไทยเราก็จะซื้อเขาด้วยนะ เอฟ สามสิบห้า ด้วยนะโอ้โหเนี่ย ซื้อแต่ไม่มีอาวุธนะได้เครื่องมาแต่ไม่มีอาวุธอะไรเงี้ย รวมทั้งไอ้ที่ไปซื้อที่จีนแล้วก็ปรากฏว่านะ เครื่องข้างในเนี่ยนะ เยอรมันไม่ยอมขายก็ได้มาแต่โครงนะจากจีนมันซึ่งมันน่าเกลียดมากแล้ววันนี้ก็ จี ที สองร้อย มีปัญหากันอีกนะการคดการโกงเหล่านี้เนี่ยเราต้อง พรรคฝ่ายค้านนะตั้งทีมล่าสังหารไม่ได้แปลว่าฆ่านะ ล่าสังหารไอ้พวกคนโกงทั้งหลายสังหารด้วยการ จัด จับพวกนี้เข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรม นะครับ แล้ว เรื่องความมั่งคั่งของประเทศตะวันตกโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ย หนึ่งภาคนะ healthcare นะพวกยานะสองเนี่ยพวกค้าพวกอาวุธ สามเนี่ยได้ด้วยเช่นกันน้ำมัน นี่เป็นจุดใหญ่ที่อเมริกาเราก็รู้อเมริกาเป็นประเทศค้าน้ำมันรายใหญ่ สามารถจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้ถ้าขุดเยอะ นะมาแล้ววันนี้ ไม่ใช่ปูตินได้อย่างเดียว ราคาน้ำมันแพงจีนเนี่ยถึงจะได้ลดสัดส่วน <laughs> ก็แม่ปูตินเนี่ยมันเสียจากด้านอื่นเยอะมันจะลดให้แบบโอ้ยมิตรภาพลดแบบขาดทุนไปเลยไม่ใช่หรอก ก็ได้ลดนิดหน่อย นะครับเพราะยังไงก็ต้องใช้ยิงจีนจำเป็นต้องใช้ทั้งจีนทั้งอินเดียถึงไปหงอรัสเซียนะแสดงทีท่าแต่ท้ายสุดถ้าเป็นเรื่องความมั่นคง ระหว่างจีนนะกับโลกตะวันตกกับอเมริกาเนี่ยรัสเซียเราก็เห็นอยู่มายืนอีอ๋ออยู่กับ อเมริกาชัดเจนอยู่แล้ว นะครับ เพราะว่ากับจีนเนี่ยมันเป็นศัตรูกันตลอดกาลนะ นะครับ มันไม่มีทางที่จะไว้ใจกันได้หรอกประเทศมีชายพรมแดนใกล้กันอย่างนี้แล้วก็นะลักษณะคนอินเดียนี่เป็นคนที่ นะ ประวัติศาสตร์ก็ยาวนานไม่แพ้จีนมันสมองก็สู้กันได้ที่อเมริกาเนี่ย ที่เขาแข่งกันสะกดคำเอาคำที่ยากๆรากศัพท์ที่ไม่เคยได้ยินให้อ่านออกเสียงเขาอ่านให้ฟังแล้วปุ๊บก็มานั่งสะกดว่ามีตัวอะไรมั่งเนี่ย คนอินเดียเนี่ย นะได้แชมป์เกือบทุกปีนะ เกือบทุกปีคนจีนนี่นานๆจะเห็นทีไม่ค่อยเห็นนะ คนอินเดียหัวดีผมถึงบอกนะร้อยปีข้างหน้าเนี่ยนะนี่คำพูดผมเดาวันนี้ มหาอำนาจที่มาแย่งชิงกันในโลกเนี่ยนะอินเดียต้องอยู่ในนั้นแล้วอินเดียเนี่ยมั่นใจตัวเองแล้วจริงๆก็เลวร้ายอาจจะไม่แพ้ นะไม่แพ้ จีนด้วยเหมือนกันนะวันข้างหน้า นะอย่างเราเวลาลงไปแล้วก็มีขอทานไปอะไรมาคนอินเดียเขาจะพุช จะเอาจนได้อะไรเงี้ย ก็ไม่ง่ายอะโลกวันข้างหน้าแต่ว่าเราคงไม่อยู่กันแล้วนะ นะครับลูกหลานเราก็ต้องเผชิญกับพวกนี้ อิทธิพลใหญ่ๆเนี่ยมันไหลมาทางเอเชียเราเยอะตอนนี้ ทั้งเศรษฐกิจความมั่งคั่งความเจริญก้าวหน้าต่างๆ แล้วฐานของพวกเราเนี่ยอย่างพวกเราที่เป็นชาวพุทธนี่ก็มีฐานทางจิตวิญญาณซึ่งมันเหนือกว่าฝรั่งนะ เหนือกว่ามีเหตุมีผลกว่าเยอะ ที่สุดแล้วเนี่ยคนฝรั่งพอได้สัมผัสปุ๊บรู้เนี่ยมันถึงมาติดศาสนาพุทธกันเยอะ นะ พอเข้าถึงพอเข้าใจหลักการขนาดไอน์สไตน์ยังบอกเลยว่าเนี่ยไอ้ที่จะเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ย ที่อธิบายอะไรมากที่สุดมันก็กลายเป็นศาสนาพุทธเนี่ย เนี่ยเราก็มีของดีอยู่อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นโลกทางฝั่งเราอาหารการกินนะเอเชียเราเนี่ยตั้งแต่อินเดียลงมาอาเซียนเราทั้งหมดอินโดจีนเนี่ย แหล่งผลิตอาหารของโลกทั้งนั้นภูมิอากาศก็ดีเกือบทั้งปีน้ำท่าไม่ขาดไม่ขัดสน นะครับ ก็เนี่ยทีนี้ ปูตินเนี่ยเป้าหมายในการจะยึดทั้งประเทศแล้วเปลี่ยนผู้นำ ไม่สำเร็จ ก็เลยต้องถอนมาแล้วจะรักษาบริเวณด้านตะวันออกแล้วก็ปิดทางลงทะเลเพื่อบีบ เพื่อให้มีการเจรจาแล้วปุ๊บเนี่ยเมื่อรู้ว่าเอาชนะไม่ได้ลุกทั้งประเทศไม่ได้แล้วโดนตีกลับมาขนาดนี้สงครามยืดเยื้อเสียหายทางเศรษฐกิจเนี่ยมันเรียกว่า โดนเจาะที่นะพุงเลยนะ หรือกระเป๋าตังค์นะโดนเจาะ หรือไม่ก็คือถ้าเป็นที่บ้านก็คือยุ้งข้าวอ่ะโดนโดนกระทุ้งหรือโดนถล่ม ก็ปูตินเองก็จำเป็นจะต้องพยายามที่จะหยุด พยายามที่จะหยุดสงคราม แต่หยุดแล้วต้องได้อะไรติดมือไปว่าเสียไปเยอะนะตัวเองเนี่ยในเวทีนานาชาติก็เสียเครดิตไปแล้วนะปูตินไม่รู้จะไปร่วมประชุม ยู เอ็น อะไรได้หรือเปล่าจะต้องขึ้นศาลโลกหรือเปล่านะศาลอาญาระหว่างประเทศด้วยหรือเปล่า เศรษฐกิจพังยับเยิน นะครับ แล้ว แล้ว จะสามารถจบเกมโดยที่ ไปตอบโจทย์คนรัสเซียที่เขา นะ บาดเจ็บล้มตายพ่อแม่ของลูกหลานที่เขามาเสียชีวิตเนี่ย นะถ้าความจริงมันปรากฏทั้งหมดเนี่ย ถ้าได้ไม่คุ้มเสียเนี่ยก็ต้องโดนประจานแล้วก็ดีไม่ดีเนี่ยปูตินจะโดนล้มแล้วตอนนี้สุขภาพไม่รู้เป็นยังไง ก็มีข่าวโคมลอยกันมาว่าสุขภาพก็แย่ลงไปทุกที นะนั่นคือปูตินกรรมของเขา ทีนี้เมื่อได้ทั้งหมดฝันใหญ่ไม่ได้วันนี้ก็ต้องรักษานะนะการวิเคราะห์ของอดีตนะนายทหารหรือว่าอดีต รัฐมนตรีกลาโหมแล้วก็พวก ซี ไอ เอ นะที่เชี่ยวชาญด้านนี้เขาวิเคราะห์กันว่าแผนของปูตินวันนี้ก็คือจะต้อง คุมดินแดนที่เขานะไปปลดปล่อยไว้แล้วเนี่ยก็คือแคว้นดอนบาสนะ เมืองสำคัญสำคัญตรงนั้นก็ต้องคุมพื้นที่ให้ได้ แล้วก็นะมาริโอโพลก็ถล่มหมดเลยนะจนกระทั่งคนเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วมันไม่แทบไม่เหลืออะไรแล้วนะ แล้วก็ปิดทางลงทะเลได้สำเร็จแต่วันนี้โดนแรงบีบจากกลุ่มประเทศทั่วโลก เองทำอย่างเงี้ยนะน้ำมันก็ทำให้ชาวโลกเดือดร้อนนะนะคนก็จะโกรธเองนะ นะประเทศแอฟริกาทั้งหลายเนี่ยอาหารของอาหารเนี่ยยูเครนรัสเซียเนี่ยมันผลิตสินค้าที่มันก็ป้อนชาวโลกได้เยอะนะได้เยอะ โดยเฉพาะยูเครนเนี่ย พอโดนปิดทางลงทะเลเนี่ยอาหารก็ไม่ไปถึงคนนะที่อยู่แถวแอฟริกาแถวอเมริกาใต้ก็เดือดร้อนกันก็นะไปว่าปูตินก็เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือต้องเปิดต้องเปิดช่องให้การค้าขายมันเกิดขึ้น ก็เริ่มแผ่วจะชนะก็เอาต่อไม่ได้เมื่อสองวันที่แล้วบอกว่ายึด นะพื้นที่ของยูเครนทั้งหมดได้ นะได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะหนึ่งในห้านะ วันนี้ นะได้ข่าวแว่วๆว่าทางยูเครนก็รุกกลับมาได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะอย่างเงี้ย แล้วอาวุธตอนนี้นะครับเขาวิเคราะห์กันว่า รัสเซียเนี่ยไม่ทำอะไรมากคือถล่มให้มันราบเป็นหน้ากลองบ้านเมืองให้คนอยู่ไม่ได้เสร็จแล้วก็พอมันไม่มีประโยชน์ไม่มีคนอยู่ปุ๊บก็นะเอาทหารไปปกป้องไว้นะ คือไม่มีการรบในเมืองไม่มีใครมาเป็นศัตรูคือถล่มให้มันหนีไปหมดเลยนะนี่ก็อาชญากรรมสงครามนะ เข้าหมดเลย แล้วก็จะคุมพื้นที่ตรงนี้ไว้คุมได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยนะ คือรวบมาเยอะแล้วต่อไปก็จำเป็นต้องต่อรองเพราะคงจะเอาชนะไม่ได้ อาวุธทางอเมริกาเนี่ยจะส่งเข้าไปนี่ก็เป็นอาวุธที่ตอบโจทย์มากขึ้นคือรู้ว่าวันนี้ ปูตินเนี่ยถล่ม นะ ใช้ปืนใหญ่ใช้นะ อะไรที่ระเบิดนะ ระยะไกลเนี่ยเข้าไปถล่มจุดต่างๆให้คนอยู่ไม่ได้แล้วก็รุกพื้นที่เข้าไปเนี่ย แล้วก็จะพยายามจะรุกถ้ารุกเข้ามากเท่าไหร่ยิ่งดีนะถ้าได้ทั้งประเทศมันก็เอาแหละ การช่วยเหลือเยอรมงเยอรมันในส่งอาวุธชนิดพิเศษเหมาะกับการนี้ก็คือไปต่อสู้กันทางอากาศเนี่ย นะ ทาง ปืนครกอะไรที่ยิงเข้ามาเนี่ยนะ นะครับ ก็อาวุธมันก็จะทันกันมากขึ้นแล้วก็มันก็จะต้องยืดเยื้อนะ นี่ปูตินถ้ายืดเยื้อปูตินเสียหายยูเครนเนี่ยอาจจะไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ เพราะว่านะบ้านเมืองตรงจุดที่มันเป็นเมืองหลวงเนี่ยก็กลับไปทำมาหากินได้สถานทูตกลับไปแล้ว และที่สำคัญนะยูเครนเนี่ยอาวุธก็คือต่างชาติช่วยหนุนให้หลายประเทศบริจาคกันแต่ปูตินเนี่ยอาวุธของตัวเองนะไหลออกจากคลังหมดทุกทีทุกทีไม่มีอะไรได้ฟรีสักอย่างกระสุนทุกลูกทุกนัด นะ เงินทั้งนั้น แล้วจะเอามาใส่คืนเนี่ยเงินที่หายไปยิงไปทีนึงมันเป็นร้อยเป็นพันอย่างเงี้ย เรือรบนะไปลำหนึ่งรถถังไปลำหนึ่งมันไม่ใช่แค่สิบบาทพันบาท นะหรือว่า แค่หมื่น มันเป็นหลักหลายล้าน บางทีเป็นพันล้านก็มีถ้าเรือลำใหญ่ เครื่องบินอีกอะ มันจุดที่จะมีการเจรจากันเนี่ย นะครับปูตินก็พยายามจะรุกพื้นที่ให้ได้มากที่สุดแล้วเวลาเจรจาก็จะได้ถอยร่นมาแล้วตัวเองก็ยังเหลือส่วนที่ตัวเองอยากจะได้หรืออ้างได้ว่ามันคุ้มค่าเช่นนะแถวดอนบาสแถวนั้นก็ให้เป็นบริเวณฉนวนไปเลยนะนะเป็นรัฐบาลปกครองตัวเองเฉพาะแต่อยู่ใต้อิทธิพลรัสเซียอะไรเงี้ย ซึ่งกว่าจะบีบให้ทางยูเครนยอมได้เนี่ยยูเครนเฮ้ยเงินทองก็ไหลมาเทมาเนี่ยยิ่งรบยิ่งมีเงินเข้ามาก็เอาไปพัฒนาประเทศได้อะไรเงี้ย แล้วเคยชินแล้วเอามันอยู่แล้วนะไม่มีอะไรแล้วพื้นที่โล่งๆตั้งเยอะตั้งแยะแถวนั้นนะบริเวณที่นะแถวดอนบาสพื้นที่มันโล่งมันใหญ่มากอะที่รัสเซียคืนพื้นที่ได้เนี่ย นะเพราะว่ามันพื้นที่มันโล่งแล้วก็นะทหารยูเครนเองก็ไม่อยากจะไปเผชิญหน้าเพราะเขากำลังน้อยเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการซุ่มโจมตีอะไรเงี้ย นะมันก็เหมือนรุกพื้นที่ได้เยอะก็จริงนะแต่ว่าเป็นพื้นที่โล่งๆไม่ค่อยมีบ้านมีเมือง นะครับนับพื้นที่ก็เหมือนใช่ครับ นะแต่เนี่ยต่อไปศึกข้างหน้าไปอยู่ที่โล่งๆงั้นแล้วจะโดนอะไรเนี่ยก็ต้องยังดูกันต่อนะ มันนะ คงจะยืดเยื้อกันไประยะหนึ่งเพราะถ้าจะบีบให้ยูเครนต้องยอมเจรจาแปลว่ายูเครนต้องจวนตัวนะแต่คราวนี้ยูเครนบอกเลยว่าจะไม่เสียแผ่นดินแม้แต่นะตารางนิ้วเดียวแล้วจะเอาไครเมียคืนมาด้วยเนี่ย ก็แปลว่ามีความจำนงที่จะเอาชนะรัสเซียบีบไล่มันลงทะเลไปให้ได้อย่างเงี้ย มันก็ต้องยืดเยื้ออะไรอย่างเงี้ย นะครับถ้าจะชนะได้หรือบีบรัสเซียไปได้เนี่ยนะเวลานานเข้านานเข้ารัสเซียก็อาจจะยกระดับเอาอาวุธชั่วร้ายอะไรกันขึ้นมาก็ต้องดูกันต่อไปนะสงครามนี้ นะครับ สีจิ้นผิงก็มองอย่างไม่กระพริบตาเหมือนที่ผมได้พูดต้นรายการไปเมื่อกี้ เอานี่เรื่องที่สองนะ นะก็ก็คร่าวๆนะพี่น้องนะคร่าวๆนะ ส่วน